เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันเรือดำน้ำ
มันเป็นไปได้ยังไง
ไม่ได้พ่อมึงอ่ะ อุ้ยโหเต้เลยอ่ะดูดิโอ้โหนี่มันเรือดำน้ำนี่หว่าพระเจ้า เออ ว้าว โอ้ดูดิพระเจ้าเรือดำน้ำยี่เจ้ ว้าวเต้เลยอ่ะดูดิว้าว amazing ไอเสื้อกูจะแจ่มไปไหนวะเนี่ยเขาไม่จ่ายนะ เฮ้ย เชียอะไรวะ ว้าวไอ้ปวดฟันเลยวะ เอ้า อ๋อ ว้าว โอ้โอ้โอ้ ฮ่า โอ้ เออ โอ้ยตายเถอะโอ้ มีไหมเนี่ยอุ้ยน้ำอะไรวะน่ะเอ้ย น้ำอะไรวะเนี่ย เจ้าน้ำอะไรวะเนี่ยน้ำแตก น้ำเปล่านะ โอ้ยตายเลยเก่ามันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย ไม่ตายโอ้ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว อาลิงโอคาโย โอ้ มันเปิดไงอะสวิตช์ on off อยู่ไหนอะว่า โอ้ คู่มือหายอะคู่มือโอ้ย อย่าบอกนะว่าต้องชาร์จก่อนมันต้องชาร์จ โอ้ อ่ะเดี๋ยวขอชาร์จไปก่อนแล้วกันนะทุกคน นี่นี่นี่สวยมากเลย ไอ้เชี่ยไอ้กระบอกไอ้เอาคำมาใกล้ยาโอเคเดี๋ยวเราไปทำอ่างเออหมายหมายหมายถึงแบบ ทะเลอะไรบ้างเนี่ยเออ เราจะไปทำอ่างที่แบบว่าแบบแบบน้ำมันตั้งไม่แบบ แล้วก็จมบู เดี๋ยวเราไปกันเลย let's go อันนี้มันอันนี้มันที่อะไรเนี่ยที่ออกกำลังกายอะไรเนี่ยบ้าเปล่าก็เอามาไว้ให้ออกกำลังกายอ่ะเฮ้ยมาตากผ้าเฉยเลย มาตากผ้าเฉยจะให้รู้นะ ให้รู้นะใครตากผ้าเนี่ยตากมันใช่ที่ตากผ้าไหมเนี่ยฮะมันใช่ที่ตากผ้าไหม ซ้อมไปซ้อมไป อยู่ตรงก็ เฮ้ยว้า ยาเออย ยย ปวดหัวเลยอะไรเนี่ยเอาไป โอ้โห โอ้ตายเถอะ โอเคเราจะเอาน้ำมาใส่ตรงนี้นะแล้วก็จะให้เรือดำน้ำของเราเนี่ยได้ฉาบฉายเฉิดฉาย ฉุดฉาด เฉิดฉายในแอ่งน้ำอันนี้เออ ไม่มีลุยวิตตองแต่นี่ก่อนตัวโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลย Let's go ปวดหัวเลยเขียน Amazing อู้ Amazing สมตำพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้ว Let's go ว้าวเฮ้ย มันมีไฟป่ะเย็ดกูเท่เลยวะ เอ้ย โอ้โอ้ โอ้ เอาเฮ้ยพังโอ้พัง พังพัง เอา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  เอา มันหลุดตอนไหนวะ เจ็บคอเจ็บคอ อะปาปาปา อู้มันเท่จริงอ่ะทุกคนมันผมคิดว่ามันจะเล่นไม่ได้ซะแล้วโอ้ว้าวให้ตายเถอะ โอ้ว้าว amazing ส้มตำ โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยมาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปนี้เนี่ย see you again next time goodbye ไม่พูดมาก เจ็บดอ
Calor, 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 minha amiga Fran, desce com o dedinho na boca, louca.